สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดี ค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกันกับยายบุ๋มพาเพลินอีกแล้วนะคะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้ยายสิพากินหยังเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้พบพ้อกันหลายมื้อในคลิปกินนะคะ มื้อนี้ยายได้ปลามาจากตลาด ได้ปลามาจากตลาดก็เลยมา ห่อหมกหมกปลากับบ้านเฮาเอิ้นหมกปลาเนาะ บ้านเราเรียกหมกปลาหรือว่า กับหมกปลานั่นแหละเอิ้นหยังกับหมกปลานั่นแหละนะคะเนาะ มาเบิ่งแล้วค่ะ มื้อนี้ยายบุ๋มได้ ผักกระถินกระถินริมรั้วอันนี้ผักอีตูเหลือจากอัน ใส่หมกปลา มาแข้งมาแข้งมาแข้ง อันนี้กระถินขออนุญาตวางข้างล่างก็ได้ดอกเนาะตัวนี้เนาะ กระถิน มาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่ๆหน่อไม้ใหญ่ โอ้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  แต่ว่ายายยายลืมเข่าเนาะขอไปเอาเข่า กล่องข้าว กล่องข้าวน้อยกรอยใจมาจ้ะ ห่อหมก มันก็ต้องใส่ตอง ถ้าบ่ใส่ตองเขาก็เอิ้นว่า มันบ่หอมนะคะมันไม่หอมเนาะ เบิ่งดูอะญะอุญุอีญิบ่มุจะซุมุเจ้าว่า อันนี้ควนห่วยๆเด้อค่ะนี่ควนห่วยๆทำเองกับมือบ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำ ก็ต้องหัดเฮ็ดหัดทำเนาะมีแต่ซื้อเพิ่นกิน เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บแต่ว่าเจ้าของอันนี้คือไม้จิ้มฟันที่ว่ากัด ช่วงนี้ มันก็เป็น ช่วงอีหยังที่ว่า เราต้อง เฮ็ดกับข้าวเองกินอยู่บ้านเนาะบางคนก็ไปตลาดอยู่ดอกแต่ว่าอู้ยเห็นบ่เจ้าค่ะ ซุหมู่เจ้าเห็นบ่เดี๋ยวโอ้เสียจังไดเนาะ ฝีมือข่อยได้ล้วนๆอู้ร้อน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  ปงฮ้อนๆควนห่วยๆเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เจ้าค่ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันจักสิแซ่บบ่แซ่บจักสิเป็นเข้มเป็นจางเป็นนัวเนาะค่ะเนาะ ซิมซิมซิม เพราะว่าตอนเฮาเฮ็ด โอ้ ตอนเฮาเฮ็ดนั่นเฮาก็มันยังบ่สุกเฮาก็บ่กล้าซิมเนาะ บัดนี้มันสุกแล้วเฮาก็ซิมได้อันนี้ผักอีตูเด้อค่ะ อืม มาจ้ะลงมือกันเลยลุยลุยจ้ะลุย บ่ได้พ้อกันกับคลิปกินนี่มาหลายมื้อโดน เข้าติดมือ อันนี้ ข้าวเบียร์เด้อค่ะ ข้าวเบียร์หรือว่าข้าว ที่เฮามาเฮาไปตำ ตำใส่พริก พริกตะไคร้ใบมะกรูด คนลงไปมักเผ็ดใส่เผ็ด มักบ่เผ็ดอย่าใส่หลาย อันนี้บักแข้งมากินกับ หมกละตอนตอนละหมกมา โอ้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  อืม เสาร์อาทิตย์เสือโลกก็ทำงาน คุณผู้เจ้าได้หยังกินแน่มาบอกให้ยายบุ๋มฟังเลยเด้อ ผู้ใดได้นั่นได้นี่กินมาแชร์ประสบการณ์ การกิน ให้ฟังนะ คุยคำที่สอง กลาง เอาจ้ะอ้ำ ไป ยายบอกคิดว่า ยายเฮ็ดหมกของ หมกปลา แซ่บขนาดเนี้ย อันนี้ผักกระถิน หรือว่าผักกระเฉด บ้านเพิ่นมีสตอ แกสตอโซ่เนาะ แต่ว่าบ้านยายบุ๋มสตอบ่มี กินมันผักกระถินบ่ได้ซื้อสตอมันได้ซื้อ อืม อืม กลาง มื้อนี้วันเสาร์ โอ้ อืม ลงตัดคลิปอัน ที่เครียดๆเนาะ เครียดเครียด คลิปการทำงาน มันเครียดมันซีเรียส บักกะถิน กินแล้ว แล้วฝ่าไปเว้ากับคนเด้อ คุณมึงจะต้องไปม้วนปาก ไปล้างปากไปแปรงฟัน กินแล้วเหม็นปากเลย ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมนะค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายบุ๋มเป็นกำลังใจให้ยายบุ๋มได้ได้เฮ็ดคลิปในเด้อค่ะเด้อ รักยายบุ๋มน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเฮ้ย เมื่อนี่ข่อยมีคำคมเด้อ ผู้ใด กดไลค์กดแชร์ให้ยายบุ๋ม ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง เพราะว่ารางวัลที่ที่หนึ่งอยู่กับยาย บักแข้งเลยค่ะบักแข้งอืม อันบ่ค่ะ อืม หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ เก็บมาจากสวนมา มา ต้ม ต้มแล้วแพ็คเป็นถุงใส่ตู้เย็นมา บ่ได้ซื้อ ผักทุกอย่างเก็บข้างบ้าน เป็นผักสวนเจ้าของ บ่ได้ซื้อจ้ะ โอ้ยโอ้ยเฮียเฮียข้ามเขาเงี้ย พอเลยแม่ว่า ข้ามเขาเงี้ยสิถึกเลขเนาะ พูด เขาข้างเจ้าของเลย พวกมึงเจ้าได้ซื้อเลขตัวใด สมไปสมไปเจ้าเบิ้งใบ ใบบักแข้ง เว้าให้ยายฟังนะ มาแม่กินอีกบ่ อืม อืม กินข้าวแป๊บเดียวสิบนาทีแล้วนะโอ้ อย่าลืมด้วยจ้า คลิปนี้ยาวแล้ว ผู้ใดที่เข้ามา เบิ่งยายบุ๋มแล้ว คลิปกินจะเป็นคลิปที่สบายๆคลิปที่ผ่อนคลาย สิแอบแฝงความอ้วนไปไว้ในตัว แต่ว่าบางคลิปของยายบุ๋มน่ะที่เป็นคลิปที่ว่า เป็นการเป็นงาน กับบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมนะค่ะฝากติดตามยายบุ๋มพาเพลินไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจแต่ว่า บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างที่ยายบุ๋มบอกไปอาจจะบ่ถืกหูไผบางคนก็กราบขอประประทานโทษขอประทานอภัยนะคะแต่ว่ายายบุ๋มบ่มีหยังมากมายนะคะมีแต่ความสบายๆไม่ซีเรียสนะคะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปยายบุ๋มแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> กดเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามยายบุ๋มพาเพลินไว้ คลิปนี้ไปแล้วลาแล้วสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ